สมงบอกแต่ว่า ญาติเป็ด บ่บ่ มาจากชั้นสูง มาจากชั้นสูงเขาก็จะเว่าอยู่เด้ มาจากพรหมมาเดินอันนี้ก็ว่าขั้นเสียงผู้หญิงเป็นเทวดา ขั้นเสียงหนึ่งเอาเป็นเทวดาบ่เอ้ยญาติเป็ด สอยอยู่เด้ เทวดาก็จะบอกว่าเทวดาประจำ ขั้นญาติเป็ดสิเขาจะเอาจริงๆจังเด้อ บาปเด้กรรมเด้ ตัวผู้บริสุทธิ์สิแล้ว มันเป็นอย่างนั้น มันกาเจ้าองค์สิเฮากะ บอนว่า จะหอนเดาหอนเว้าหอนพิจารณาหอนบอก ต้องถามตัวจริงก่อนตั้งแต่ญาติเป็ด มาแต่ไสเขาก็สอยเด้ มาแต่นี้ นี่สิแหล้ว เฮากะบอนว่าเฮาจะเอาบักใหญ่หรือดิ บาดนี้คันฝันมันมั่วๆเขาก็บ่เอา เอา นิมิตมั่วๆก็บ่เอา เสียงมั่วๆก็บ่เอา ต้องเสียงสะอาดสะอาด ตั้งแต่ก็ด่าไปอยู่ ว่าจะตัวตัวมันจะหาย บางทีก็ มีไอ้ยังตอบด้วยบัด เจ้าตัวเพิ่นเด้อ เพิ่นเพิ่นจังซั่นจังซี่เราดิบาปหลายเด้อ บ่ได้ตัว ไม่ใช่แล้วค่อยเอาเด้ คันไอ้ไอ้ อาบ่เจ้าไป จุดธูปขอเด้ออันนี้ว่าแล้ว ได้ดีตัวดี แสดงว่าหมู่ดีเพราะว่าเขาเป็นผู้ประถากเขา ว่าหมู่ดี ตัว แจ้งดาหมู่ดีบ่เอาตัวเขา โอ้ยอยากให้ฮู้เห็นได้นำนี่เด้อ
ครับ
แต่ว่ามันม่วนม่วนตัวม่วนม่วน เพราะว่า เขาเป็นนักสอดส่องนับเขาเป็นนักสอดรู้สอดเห็นนักพิสูจน์แล้ว ขั้นเสียงจีนึงกะ ฟังไปโอ้บ่มีสาระบ่มีสาระ ว่าเด้ บ่มีสาระ เอาเป็นตัวอย่างบ่ได้เอาเป็นคติบ่ได้ เช้าให้ผู้ให้ผู้เพิ่นเว้า บางทีมันสารกันหลายสิ โอ้เป็นหลายเป็นสิบเสียงพุ่นล่ะ คันเฮาเบรก อยากฟังเสียงผู้นี้นะนี่ก็ บอกไปว่าเออเสียงผู้นี้ ช่วงนั้นเช้า ฟัง ฟังแล้วเว้าลำพระลำจั่วไปไปเว้าดื้อๆแดน แต่ว่าบ่เสียงเขาดอก โอ้บทสลาละบทสลาเลยเขาก็เศร้า คันว่าบ่แม่น มันก็คือนี่นะ <laughs> ก็คือ เป็นจัน คืออีหลี มันจะเป็นสัน มันบ่หลีกไปเด้ บ่หลีกไป คือจังข้าเจ้าว่าบ่ขึ้น มันจะเป็นสันมันก็บ่หลีกไปมันจะตั้งหน้าแต่หมู่เจ้าเลย นี่แหละก็ก็อยาก ก็บ่บ่อยาก อันนั้นเนาะเพราะว่า เจ้าพระเจ้ามานะ
ครับ
พระเจ้ามาเจ้ายามฝนยามเป็นมันมีบนหลบเนี่ยอันนี้อาศัยบ่ได้เด้เนี่ย เขาเฮ็ดผู้เดียวเนี่ย อันนี้เขาเฮ็ดให้อยู่เนี่ยอันนั้นเขาเฮ็ดผู้เดียวอันนั้นเขาเฮ็ดผู้เดียว ก็แบกปีกใบมาสัตว์กันจักกันตีตะปูใช้ผู้เดียวกะ สังกะสีกับโอ้ย พวกคนว่าเฮ้ยขาวใหญ่ด้วยโอ้จะป่านนี้ก็ตีบ่ถึกใจไม่ใช่นะ ตีตะปูบ่เข้าบ่ถึก วางสังกะสีบ่ขึ้น เบิดพันกว่าบาท สังกะสี ยาวเบิด กะ พวกเคยได้กี่แล้ว เนี่ยอันนี้ก็ว่าอยากเปลี่ยนสังกะสีอยู่เนี่ยแต่ว่าห่างบ่ทันมีใหม่ เสาซุ้มเก่ามันขึ้นบ่ได้มันจะหักอ่ะ สามปีเลยได้ไหมอยู่ค่ายอย่ามันพะหัก สังกะสีซุ้ม เขามาทิ่มเนี่ยเครื่องสีเก่านี่ สอดเลยบัด ปาดทั้งเทิง สอดให้กันเลยแต่ว่า จะไปซื้อเรื่อยซะบ่ ว่าขั้นซื้อมาจากไผสิเรื่อยให้บ่ว่า ตาก็บ่ดีว่า <laughs> ที่ได้กะ บ่เป็นห้าพันกว่าสี่พันกว่า ได้น้อยๆนะ มีอยู่หั่น แต่หลานเอาไป เอาไว้บ้านแล้ว หลานออกไปเกาหลีเหมือนบอกอยู่เกาหลีไป แจ้เราทีมใส บ่ได้สอกหา เลยตาบดีมันก็ นั่นอยู่ ได้ยากอยู่ มันก็ใส่ ใส่ยัวสามตัวใส่เข่าสามตัวก็แล้วสะพานด้วยก็ยังดีอยู่ แต่ปวกมันแห้งอยู่เนี่ย
ครับ
แห้งอีหลี คันทา เมื่อเจ้าเข้าแล้วหัน เสาขันเจ้าจะปลูกดีขันเอาเสาไม้นี่ มันก็ต้องไม้นาหา เสื้อปูนมา เท ลิ้นแล้วก็เอาตั้งปูนเทปูนรอบก็จะได้ สักหกต้นไม้ก็เปิด มันนั่นอยู่แล้วมันนั่น ไม้แดงไม้เกกมีอยู่ ว่าสิซื้อเรื่อย มันบ่มีเงินแล้ววันอยู่กินนิ่งแล้ววัน <laughs> อยู่กินนิ่งแล้ว
อันอันที่ปู่ว่าไม้มีอยู่นี่ไม้จิกไม้หยังนี่เป็นต้นนั่นบ่ปู่ อันที่อันที่มันเป็นต้นบ่ทันเลื่อยนั่นบ่
เขา <laughs> บ่ได้ยินดอกเด้อบ่ได้ยินดอก
อันเว้าอยู่นี่ไม้หลายนั่นซุมมันเป็นต้นนั่นบ่ปู่
<laughs> ลำบาก แต่ก็
ซุมมันเป็นต้นนั่นบ่ จังสิได้ซื้อเลื่อยมาเลื่อย
สิเรื่อย
เออครับผม
เรื่อยไปไส
เอามาเลื่อยไม้นี่แหละซุมเป็นต้นนี่บ่
แม่นบ่
บ่เอาซุมเป็นต้นละเอาซุม
เรื่อยน้อยๆบ่
เอาซุมมันเป็นตะแล้วนี่นะ เนาะ มันนั่นแล้วโพดเว้ย
ฮะ
ต้นไม้เนาะปู่เนาะ
ไปก่อน
ครับโอ้ปู่บ่ได้ยินบ่ อันต้นไม้นี่แม่ปู่ว่าหลายเลยแม่
ไม่
อันซุมมันเป็นต้นนั่นบ่
มันก็มันก็เป็นต้นอยู่จังซี่แล้ว
เออ
ก็เป็นขอนกระนึงขอนแดง
อืม
ขอนแดงอยู่หันแน่นู่นตัวนึงขอนแดงนี่ไม่อยู่แดงมันเบิดเบิดนี่ล่ะ
อืม
แดงลายอยู่นี่มัน เบิด บาดในแป้นเปิ้นตรงกลางเขาก็มีครบไปแล้ว ก็ยังจะคือขาง ข่าวเท่านั้น คือสยั่วข่าวเท่านั้น มันก็ เบิดไม่พอได้อยู่แต่ต้นบ่ใหญ่ ต้นใหญ่จะใครอยู่ ไม่เสาไม่แดงก็โอ้ยหลายอยู่ แต่มีแต่ไม่แดงจำนี่ล่ะแต่จำนี่ก็ แค่เต็บอยู่ แต่ว่าก็ต้องใส่ปูน สามกระสอบพุ่นแล้ว มากระเทลิ้นซะก่อนเทลิ้นพื้น <coughs> ในระดับกับเสาตั้งกับเทปูนทับ มันแสนบ่ทันโดนมันนี่ได้คิวไป แล้วดับเครื่องใส่ไว้ดีแล้วมัน <laughs> พวกมันแห้ง
ครับ
มันมาเบิดของเขตมาอยู่นี่เบิด ไก่ก็กินบ่ไหว กินบ่ไหวทั่วพวกกันไปทั้งเพิ่นไก่กินทั้งเทิง คันบ่สอดมันก็บ่ได้กินได้แม่นบ่ เขามันสอดมันขวดขวดน้ำอยู่ขวดน้ำเดียวมันก็ลงหูไปจอนซ้อน บ่ได้กินคือเก่า ว่ากันบ่เฮ็ดดีก็บ่ได้ ว่าสิซอกเบิ่งเรื่อยอยู่ ก็ดีๆอยู่เรื่อยๆก็นั่นก็ได้ คือหลายๆปีแล้วสี่ห้าหกปีแล้ว ว่าได้ซื้อไปลูกเขย ว่าได้ลูกเขยก็ว่า ซื้อใหม่ ซื้อใหญ่กว่าเก่าว่าซั่น ซื้อใหญ่เขาจับซ้ำ เสียไปห้าพันว่าซั่นเด้ ซื้อหกพันเสียห้าพัน ก็เป็นหมื่นกว่าบาทแล้ว นี่แหละ อันน้อยๆเขาบ่จับ อันนี้ก็ บ่น้อยปานใดซื้อมานี่ก็ได้ใหญ่เติบอยู่ อืมซื้อ ห้าพันแปดพอซื้อหลายปีแล้ว แต่นาย บัดนี้ มันตายบัดนี้ อะไรมาเฮ็ดเอาแต่ตาดีเฮ็ดได้อยู่ ก็ได้ใช้ได้ บัดนี้เอาไปไว้บ้าน จะเขาถิ่มใส่ บ่ได้ซอกหาเย กัดไปบอกแม่เขาซอกหาซั่นมันเป็นอาจารย์ก็เลยบ่บอกกินมาประจำไปเลย บ่บอก บักลูกเคยเอาบามาแล้ว ซื้อบาไม้ก็ร้อยสองร้อยจังหัวมันเนาะ จะเลย รุ่นใหญ่ๆมันใช้บ่ได้ เขาจับ เห็นบักมันบักหลานเคยอยู่เนี่ย ไปจับของเขา จับนี่ เมื่อนั้นไปไทยเอาเขามาไทยเอาไปขายถึงเอิน เนี่ยพวกมันจับองค์วัดเชื่อซุมเนี่ย มัน มันเห็ด พอถึกไปมากอะ ไปป่าป่ากันกับเมีย หลานหลานเคย จับเอาหาเงินเชื่อ
ปู่นิมิตอันภพภูมิเพิ่น มาหานี่เพิ่นเว้าหยังอีกบ่ปู่
หา
อันภพภูมิที่เพิ่นปู่นิมิตอีกบ่แล้วก็นิมิตว่าจังไหนครับผมนิมนต์เว้าสู่ฟังแหน่
นิมิต นิมิต
ครับผม
นิมิตนั่นแหละ
นี่ละ
โอ้ยมันอะ มันบ่ยืนบ่ย่างโยอันใดมัน ทรงสิบ่ แม่น มันก็ทับถมกัน อะไรมันทรง สิแม่นหรือทรงใกล้เคียงก็บ่ทับถมนะ ฟังแต่ว่า เอ้ยเมื่อคืนก็วางเลย ว่านั้นคนที่แกล้งเนาะว่านั้น คิดว่ามันเข้ากันกับแต่ต้น จนฮอดเมื่อนี้แล้ว มันใกล้เคียงกันมันใกล้คลึงกัน ก็ได้บ่เอา ก็ได้บ่เว้า บ่ได้จับ ที่จับไปตลอดโอ้ที่ว่าคืนเนาะ มันได้เลยแล้ว <laughs> เกิดว่าบ่เข้า <laughs> เกิดว่าบ่เข้าบัดนี้ โอ้ยมื้อเจ้าก็บกวาวแล้วกระเป๋า
ครับ
ที่บ่ได้แหงคอรอมแล้ว นี่แหละจะว่าจับแต่วันจับ เมื่อใดจับมันก็ต้อง เข้าใจ แต่ว่ามันก็ อันบอกอยู่นี่หนึ่งห้าหกเนี่ยกับสิบเก้ามันพัวพันกันอยู่จ้ะบางทีก็เฉียดเฉียดกันบางทีก็บ่เฉียดกัน หนึ่งห้าหกกับสิบเก้า
ครับผู้ผู้ใดมาบอกหนึ่งห้าหกปู่
มันเทียมเทียมเทียมกันอยู่
ครับ เทวดาแล้วเนาะ ปู่ฟัน
หนึ่งห้าหกกับสิบเก้า เฉียดเฉียดกันว่ามันบอกไปเรื่องละบ่
ครับ
เออ บอกไปตั้งแต่ต้องงวดละบ่
ครับ อืมครับผมจะโดนแล้วปูเอาไหมเขียนอีกเอาอีกคือเก่าคลิปนี้ก็เอาอีกเนาะปูเนาะ หนึ่งห้าหก สิบเก้า ครับผม กรกฎาคมสองห้าหก ห้า ครับ
เมื่อนี้ก็วันที่ยี่สิบแปดแล้วยี่เก้าสามสิบ
อยากให้ปู่เว้าเรื่องไปธุดงค์สู่ฟังอยู่ดอกไปพ่อพระพ่อเหล็กไหลนี่ ผมมักทั้งนี้ไหม ปู่บ่ได้เอามาจากอันเนี่ยบ่พระซุ่มเขาเจ้าให้กับเหล็กไหลเนี่ยบ่ได้เอามาเนี่ยบ่ครับผม
ไป
อันปู่บ่ได้เอามาเนี่ยบ่เขาเจ้าให้เทวดาเอาให้นั่น เหล็กไหลเนี่ยครับผมเหล็กไหลกับพระดีๆไหมครับผม
เทวดา มันนั่น มันอะไรจังใดเราของ บางอย่างบ่อยากเชื่อปานใด บางอย่างก็เชื่อ บาดนี้ทุกมื้อนี้กัน บ่น่าเชื่อ ก็คิดอยู่ เอ๊ ลูกปิงปองลูกฟุตบอล กับทุบในไทย ที่เสือลายอยู่บ่ เสือโลดเสือโลดเด้ ใครจะเว้าเสือโลด ออกมาแม่ได้ดีจังซี่ อันนี้ก็ มาเป็นปัญหา แต่ว่าก็ เขาก็บอกว่ามันวนเวียนนี่แหละของเก่านี่ล่ะจังซี่ มาก็เก้าสองมันบ่ล่ะ บาดนี้มาสิบเก้า เด้ มันบ่ดีไกลเก่าดีเนาะ
ครับแม่น
มันดีไกลบ่งเก่าอ่ะ
ครับ
เก้าสองหลายเที่ยแล้ว คิดเบิ่งเทื่อนึงเนาะ ตะบาดพระเพิ่นพระครูบาอาจารย์เจ้าพอในวัดถึกหลายตัว <coughs> ที่แรกเพิ่นออกหนึ่งสี่เกต มันออกสี่เกต งวดสองมา คอยบอกเองก็เลขตัวเก่าหนึ่งสี่เกตออกหนึ่งเกตเนี่ย เขาเจ้าก็ได้หลายเนี่ย ที่เจ้าก็ เลยว่าเออ บ่น่าออกออกกันทีนี้ <laughs> เขาเจ้าว่า มาได้บ่ได้หยังบัดนี้ ข้อยก็บ่ไปใกล้จักเที่ยมีแต่สั่งว่า ให้เพิ่นมาเล่นนำไปเด้อ บ่มีเงินเด้ว่าซั่น ได้มาเท่าใดแทงเลขเบิดว่าสิพออยู่วัดนี่ บ่ได้ เฮ้ย กูจะไปตีงูให้กากินนั่นแหละว่าซั่นในใจว่าหังบ่ปากดอก ที่ไปเล่นนำเพิ่นอยู่ หังบ่ทันได้ไปเท่านั้นแต่ว่าก็ในใจว่าโอ้กูตีงูให้กากินคักดว่าเด้ <laughs> น่ะท่านว่าบ่เชื่อก็บ่เชื่อ เป็นแต่เชื่อบางอย่างเด้อพ่อใหญ่
อันที่ปู่ว่าบางหันนั่นโอ้อยากให้เห็นน้ำเด้นี่คือเห็นอยู่ในนิมิตหรือตาที่สามครับผม
ใช่ก่อน
ที่ปู่ว่าโอ้อยากให้เห็นน้ำเด้นี่อยู่ในนิมิตหรือตาที่สามครับผมที่ปู่เห็นน่ะ
บ่คัก
อัน
บ่คัก
ที่ที่ปู่เว้าบางหันโอ้อยากให้เห็นน้ำเด้ว่าสันเป็นตาที่สามที่อยู่ในนิมิตครับผม อยากให้เห็นน้ำเด้ว่าสันบางหัน
โอ้
ครับบอกสู่ฟังแหน่
<laughs> มันสิบ่เป็นอวดอุตริบ่
บ่เป็นดอกครับผม
บ่อุตริเด้
ครับ
ติดตัว
ครับผม
เจ้าก็จะเรียนอยู่หรอก
ครับ
เป็นอาบัติ
ครับ
อาบัติตัวล่ะ
โอ้อาบัติ
เพราะว่าคนบ่เฮ็ดนำ เอาไปเว้า แล้วบ่ค่อยอยากเว้า แต่ว่าเพิ่นค่อยได้คักอยู่ดอก
ครับบอกสู่ฟังหน่อยครับผม
คักเติบอยู่ คักตั้งแต่ข่อยเช้าแล้ว คักอีหลี
ครับ
ผู้เห็นเป็นจริง เช่นอย่างนรกก็ไปเห็น สวรรค์ก็เห็น สวรรค์ใน ในพื้นแผ่นดินก็เห็นสวรรค์ลอยอากาศก็เห็น แต่ว่าว่าบ่ได้
ครับ
ของที่ อยู่ในพื้นดิน บางมองก็จริง จริงแท้จริงว่า พอได้แต่ว่าของน้ำทับน้ำเขานี่ก็เห็นความบ่ของเขา แต่ว่าอันโบราณโบราณ จากว่าร้อยปีพันปี ของพระเสศฐาเนี่ย มาสร้างไว้ก็เห็นหมด เหล็กไหลก็ก็เห็น แต่ว่าคนแต่ว่าเหล็กไหลซื้อบ่เห็นก็มีว่ามันเป็นจังซั่น เว้ย บ่แม่นแล้ว บ่เป็นคือ บ่เป็นคือเดาแล้วเอาได้มา มันความจริงมีหลายพ่อใหญ่
ครับ
ความจริงมีหลายหลาย แต่ว่า บ่ค่อยค่อยหาค่อยค่อยบ่ค่อยเว้า มันติดตัวพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าว่าบ่ติดเพราะมันติดเลยเป็นอวดอุตริเพราะว่าคันเขาสอบมา เขาบ่เห็นน้ำมัน ไม่ได้กลายเป็นเฮาอวดอุตริ
อืม
ข้อยก็เลยบ่ค่อยเว้า
อืม
ก็เลยเพิ่นก็บอกว่าเฮ็ดเฉพาะโต ฮู้เฉพาะโตท่านว่าเอออันนี้มันเป็นของจริง เฮา เฮาสิหลีกภายนอก ออกมาภายใน เรียนว่าภายในเนาะ ภายในเฮาควรทำ ที่แล้ว บ่เศร้าแล้วเศร้าบ่ได้ อนาคตบางนามันทาเฮาอยู่พุ่น บาปบุญทาเฮาอยู่พุ่นทุกอย่างทาเฮาอยู่พุ่น คันบ่มันบ่คือโลกสมัยนี้ว่าเด้ โอ้ยตายไปแล้วเป็นหยังจ้างหัวให้มันสั่นหลายมันจะไปฆ่าวันนี้แล้ว <laughs> มันจะไปฆ่าวันนี้แล้วตายไปแล้วเป็นหยังจ้างหัวมันแต่เป็นมนุษย์นี่เอาชนะให้ได้คนเอาชนะคนนี่สมัยนี้ <coughs> เป็นจังซั่น เจ้าก็คิดเจ้าชนะคอยคอยก็คิดเจ้าชนะเจ้าอยู่บ่เป็นนั้นแต่ว่าคนมันบ่บ่มีความมันขาดความเป็นธรรม มันก็เลย ทุกอย่างมันก็ แปรผันไป หมกมุ่นไป ทุกอย่างก็ เพราะว่าหวั่นไหวเลย คิดไปคิดมาหวั่นไหวเลย หาทางเอาเปรียบกันตลอด นี่แหละจะว่า โอ้เปรียบไผจะว่าข่อยบ่เข้าวัดก็ว่า วัดข่อยก็หลายวัดอยู่ห่างก็มี ก็บ่เข้าบ่อยู่ คันว่าเอิ้นว่าวัดแล้วข่อยจะบ่เข้าเลย เพียงคันไปคนมาไปขอหาขอกินน้ำคนบ่ล่ะ อุ้มบาตรไปเอิ้นว่าไปขอกินเอาเด้ ความจริงอ่า เฮาอยู่ไสบัด การขอกิน การขอทานเนี่ย เขาเจ้าจะได้บุญเขาเจ้าก็ทาน ฝนก็ได้พามา ให้ทาน แดดก็ได้พามาให้ทาน บุญอยู่ไสบัด เห็นอยู่บ่ นี่เคยถาม เคยถามเทวดาเด้ถามไปยังอยากได้วะ นี่ได้ไปเฮ็ดหยังวะอ้าวหาบุญที่ไหนวะวางที่ว่าเขาเชื่อฟันแรกๆน้องเจียกไปนอนเจียกเอาเว้ยว่าเคยไหวเด้ <laughs> แต่ว่านรกสวรรค์มีปะไงมี มีแน่นอน แต่ว่าจังใดสิเรียกเรียกในกะลีกโลด คน ซุมหนึ่งบ่ได้ทำบาปบ่ได้ทำกรรม แต่ว่าบ่หังบ่ให้ทาน อันนี้อยู่แดน มนุษย์เฮานี่ตายไปอยู่เขาแดนนรกหลาย แดนนรกก็ไปถามว่า เอาปีเป็นเดือน เอาเดือนเป็นมื้อ อยู่หั่นละย่างมัน หิวบ่บ่ บ่หิว ไม่ใช่บ่หิว เพราะว่าเพียงหมู่หลาย ผู้ใด ให้ทานแน่ มีสัจจะซื่อสัตย์สุจริต อันนี้มีบ่ให้กิน ไปเฮ็ดให้เขาได้แล้ว เขาว่า เขาไปตามเขาว่า เอ้ารู้สึกว่า ตายอยู่บ่วะโอ้ยบ่ได้ตายเขาว่า ย้ายบ้านใหม่ พอย้ายบ้านใหม่แล้วเพิ่นเขาก็เป็นคือเฮานี่เนาะ พลังคนก็ ขัดผ้าอีโต้เล็กเล็กเล็กไปให้ไปน้ำตัว เป็นความข่อยเด้ เป็นความข่อย ขัดผ้าอีโต้เล็กเล็กไปให้ไปหน้าเพียงอย่างลูกหลานเพิ่นทำดีจังซี่เพิ่นสิมารักษา เพิ่นรักษาเฮาบ่เซาเด้ เช่นอย่างเว้าจังซี่สิว่าเขาบ่ได้ยินบ่แม่นเด้เขาได้ยินเขาฮู้ โอ้บ่นี่ความจริงเนาะ มันนั้นบ่บ่แม่นน้องสิเขาฮู้เฮาตัว บ่ฮู้แม่นคันเว้าจังซี่ ก็ขึ้นมาก็จะมาทักทายเด้
ครับ
มาทักทาย
เพิ่นเขาเขาเจ้าก็ได้ยินคือกันเด้เนาะ
<laughs> มาทักทายเฮา เออ
มาเข้านิมิตโลดเนาะปู่แม่นบ่
โดยได้ยิน
ครับ
ได้ยินก็จะบ่ได้หนีจากเฮาเด้ บ่ได้ไกลเฮา เป็นอย่างมันจะเกิดเอียงขึ้นโอ้ระวังระวังเด้อ ผู้นั้นผู้นี้ เขาบอกเขาเขากระซิบเฮา